วันนี้กลับมาถึงวัดดงกระชูแล้วนะ กลับมาถึงเมื่อคืนตอน 01:23 ตัวเลขสวยมากนะ พอถึงหน้ากุฏิลงรถปุ๊บก็ 01:23 เลขเรียงเลย 1 2 3 เลย หลังจากที่ไป ช่วยงานพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่สารคาม สารคามนี่ก็วัดป่าอาศิรวาทเกาะเกิ้งนะ ก็เคยไปปั้นพญานาคไว้ สองตน ก่อนที่จะได้มาปั้นที่นี่ ถือว่าเป็นการปั้นครั้งแรกนะที่วัดป่าอาศิรวาทเกาะเกิ้ง วันนี้ก็กลับมาถึงแล้ว เลยมาเช็คดูว่าเราจะทำอะไรอีกพรุ่งนี้ อันนี้จะเป็นคู่ที่สองในชีวิตที่ปั้นนะ ไปแดน ดินแดนสารคามก็ถือว่าเป็นถิ่นเนาะเกาะเกิ้ง มันคล้ายๆคำชะโนดนะ เราก็เลยได้ไปปั้นไว้ ตอนนี้จะจุดธูปบอกแล้ว กลับมาแล้วจะมาทำงาน พอดีจุดเทียนแล้วเมื่อกี้ไม่มีธูปเลยครับเดินไปเอาธูป ที่จุดไม่ใช่อะไรนะ จุดในการอนุโมทนาบุญร่วมกันที่เราไป เจอ ไปร่วมงานกฐินบนเกาะกลางน้ำหนึ่งเดียวในประเทศไทย เพราะว่าน้ำท่วมนะ น้ำท่วม ก็เลยมีเนินดินประมาณเกือบ1 ไร่นี่แหละที่พระอาจารย์ท่านทำไว้ ก็ได้ไปสวด แผ่เมตตา บอกบุญกับภูมิเจ้าที่เจ้าทางเขา กับชาวบ้านนะ เพื่อเป็นการอนุโมทนากฐิน นี้ก็เลยกลับมา จะปักลงไหมเนี่ย เอาในกระถางนี้เลย ธูปเทียนนี้ก็ควันธูปควันเทียนมันจะมีเขาเรียกอะไรนะ เปรตชนิดหนึ่งนะเขาได้เป็นอาหารของเขา การจุดธูปจุดเทียนก็มีมาแต่โบราณโบราณ บอกกล่าวเล่าความในการไปทำบุญมา ให้ มาที่นี้ก็ได้มี การอนุโมทนาด้วย หากมีกายทิพย์กายละเอียดนะ อันนี้คงจะเป็นการจุดตั้งแต่ตอนงานกฐินนะ อนุโมทนาเด้อสัพเพเทวา สัพเพมนุสสา สัพเพอันตภาวะปริยาปนา สัพเพสัตตาอนุโมทันตุ เราจะเพิ่ม ขนาดนะให้มันพอดี เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ ถ้าเราไม่เพิ่มมันติดเกล็ดแล้วมันจะไม่สวย เราต้องทำให้ได้ขนาดก่อน ก่อนที่จะติดเกล็ด ส่วนฝั่งนู้นก็ติดมาแล้วนะติดเกล็ดมา ถือว่าเกือบสุดหางแล้ว หางนี้ก็จะเป็นรูปคล้ายๆน้ำเต้านะ แทนความมั่งมี น้ำเต้า เหลือแต่งครีบ อันนี้ก็งอขึ้นมา อุ้ย เดี๋ยว รู้สึกว่า มีงู เอ้ามีงูมาอยู่เดี๋ยว แป๊บนึง งูอะไรไม่รู้นะ อ้าวทำไมงูมาอยู่ตรงนี้ ก็มีงูนะ มาได้ไง